กว่าจะเจอตัวคูณดีๆเพื่อนกว่ามันจะเก็บนะครับนะโอ้ดอกนี้พอได้อยู่เลยมั้งนะถ้าไม่ได้ดอกนี้ก็ไม่รู้จะได้ดอกไหนนะเพื่อนๆนะ เท่าไหร่2,600
โอเคนะครับกับสิ่งเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะตอนนี้เรามาอยู่กันในช่อง ROCKY Slot นั้นเพื่อนอ่ะวันนี้มาเล่นNolimit City กันบ้างกับเกม The Crypt นะเพื่อนๆนะโอ้เกมที่อะไรไม่รู้ตั้งแต่ลงไลน์นะเพื่อนนะ ตึมจนถึงตี 1:07 นาทีตั้งแต่5 ทุ่มนะเพื่อน5 ทุ่มหน่อยๆนะ ตี 1:07 นาที ชีวิตเราก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเอ้าเพื่อนๆลืมนะเพื่อนนะก่อนจะเล่นเพื่อนนะเปิดก่อนนะเพื่อนๆโอ้โหบ้าจริงเอามารีวิวกลุ่มสั้นๆนะในกลุ่มก็มีโค้ดกิจกรรมนะครับนะให้เข้าฟรีเลยนะเพื่อนนะพูดคุยได้ทุกเรื่องเพื่อนนะเรื่องส่วนตัวไปยันเรื่องเกมเลยนะเพื่อนอ้าวนี่ตอนนี้ก็มีกิจกรรมแจกกันอยู่เพื่อนแจกกันทุกวันนะเพื่อนมันกันทุกวัน ไปร่วมสนุกไปเป็นชาวแก๊งเดอะสโบเบกันได้นะเพื่อนๆนะเอาในลิงก์ปักหมุดนะโอเคพามา 10,000 เพื่อนนะให้ไวเลยดึกๆนะเพื่อนนะดึกๆแล้วนะเพื่อนนะ จัดไปเลยดีกว่านะมีกี่รูปแบบมี4รูปแบบนั้นเพื่อนเอาเร็วเราเล่นรูปแบบนี้ก่อนแล้วกันเพื่อนนะทุนเราไม่เยอะเอาสัก 3,000 ก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะรูปแบบแรกไม่ต้องเล่นนะเพื่อนมัน easy ไปนะครับนะนะครับนะมันรวยง่ายไปนะครับเราอยาก รวยแบบยากๆนะเพื่อนอยากใช้ชีวิตแบบรวยยากๆนะครับนะ มาลุ้นกันสิ ปุ๊บปั๊บโอเคโอ้โห12 spin นะครับนะ free spin จ่ายมา12รอบนะครับนะเอามา เปิดแรกมาที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับนะ ชุบชับตอนนี้ยังอยู่ที่คูณ1เอาเดี๋ยวย้ายตัวการ์ตูนโอเคมายังอยู่ที่คูณ1นะเพื่อนนะโอ้โหนะจ่ายมา5 บาทเพื่อนของดี ของดี จัดไปที่มาอีกทีลูก ได้ไหมได้ไหมไม่ได้โอเคลุยต่อ จัดมาไม่มาเว้ยเฮ้ยแกเอาเพื่อนๆลุ้นต่อสิ ชุบฉับ เฮ้ยผีลงได้มา2 free spin นะครับนะโอเคไป ชุบชับ โอเค ไปต่อสิตัวคูณก็น้อยเพื่อนโอ้โหจ่ายทีละ47 บาทนะได้แค่คูณ1เองนะเพื่อนๆนะ มันจืดมันจางซะไม่มีนะครับโอ้โหมันเพื่อนนะโอ้โหนั่นผีอะไรวะนั่นนะโอ้ผีแอฟโฟนะเพื่อนนะ จัดไปต่อสิมา ชุบฉับ โอ้โห136นะเพื่อนนะทำไมมันจ่ายเบาจังวะเพื่อนนะ เหมือนจะแตกเยอะอยู่นะเพื่อนนะ จ่ายจะไม่มีทรงเลยเว้ย โอ้โหมะเขือ โอเคชุบชับ ไปต่อสิเฮ้ยไม่ได้นะเพื่อนโอเค มาลุ้นกันสิไปได้มา2ฟรีเพื่อนนะตัวคูณไม่ได้เลยนะโอ้โหเพื่อน จัดไปจ่ายตัวคูณมาแล้วเพื่อนมาจ่ายตัวคูณมาแล้วเพื่อนโอเคไปต่อสิชุบชับได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยมา ปุ๊บปั๊บ เฮ้ย63เพื่อนนะเบาอยู่ เบาโยงโยง จัดต่อเฮ้ยตัวคูณมาได้โอ้โหมันตัวคูณมาไม่แตกดูมัน โอ้วายยาวเหมือนวายยาววายยาวนะครับนะวายยาววัชกรจัดมาที่มา48 บาทโอ้โห โอ้แต่ มาดูไปอยู่สักไกลเลยนะครับนะพอตัวคูณมาเยอะก็ดันไม่แตกนะเพื่อนชีวิตนะเพื่อนอ่ะ ขาดทุนแบบเยอะนะเพื่อนนะซื้อ 3,000 ได้300นะครับนะ ของแท้โอ้โห A แถว2ไม่มีเว้ย17ฟรีได้มา308 บาทนะชีวิตดีที่ลงตัวนะเพื่อนนะโอ้โห ฮ่า ลุ้นต่อไป ไปแบบไหนดีเพื่อนนะ ปุบปับปุบปับโอเคเอาเล่นแบบ10ฟรีดูเพื่อน10ฟรีนะห่างกัน3ฟรีเพื่อนนะ เอาลองอัด3,000 กับ10ฟรีดูนะเพื่อนนะ โอเค มา จัดไป เผื่อนะ เผื่อมันจะแตกเร็วหน่อยนะ10ฟรี ชุบชับมา เปิดแรกก็เบา12 บาท ไปต่อสิ โอเค เคลงมา ต่อไหม10ไม่ได้เว้ยแถว3ไม่มี10นี่หว่า โอ้โห มาได้2ฟรีสปิน จัดไปลูก Y โอเคไม่มา9พอ9แถวที่3ถ้า9แถวที่3ถือว่าสวยอยู่ ทำไมมันจ่ายเบาจังเลยวะ อือหือ โอ้โหเมื่อนจ่ายโคตรกระปิบกระปอยเลยนะครับนะ ดูมันดิ ได้คูณ2อ่ะ แทบ พอตัวคูณมาแถว1นะดันไม่แตกดูมันมีวายเมื่อนะบังคับแตกไปถึงแถว4นั่นแหละ สวย พอได้หน่อยไม้นี้นะครับนะ500อ่ะมาได้มาอีก2ฟรีเพื่อนนะ ตัวคูณมาสวยๆไปดอกนี้มาอีกทีลูก ชุบฉับผีมาดอกนี้สวยคูณ2ไปเยอะเมื่อนามาคูณเป็น 3K มา A มา จัดไปสิมาโอเค big win นะเพื่อนนะ Jingle Bell 2 729เพื่อนนะแต่ก็ยังขาดทุนอยู่เลย5หมุนนะครับนะไปคูณ3มาแตกดีๆหน่อยลูก โอ้โหไม่มาเว้ยอ่ะลุ้นต่อไป ชุบชับเอ้ยมาคูณ3ไม่แตกดูมันเมื่อพอขึ้นคูณ3แม่งไม่แตกเฉยได้เจ โอ้ไม่ได้ด้วยนะเพื่อนนะโอ้โหเจแถวหนึ่งไม่มีลืมไปนะโอ้โหเวนนรกแตก โอ้โห เพื่อนๆดูมัน โคตรเสียงเคลงเลย จ่ายแม่งกระปิดกระปอยชิบหายเลยเกมอะไรวะ โอเค มาออินให้สิ้นซาก โอ้โห ไป10 สปินสุดท้าย น่าจะได้หลับพักผ่อนแล้วแหละเพื่อนๆนะทรงนี้นะครับนะ จัดไป โอเคมาลุ้นต่อสิไป โอเค ไปต่อสิมา เฮ้ย346เพื่อนโอ้โหดูมันจ่ายดิ คือมันจ่ายได้เบาเหวงเลยนะเพื่อนนะโอ้โห โอ้ตาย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  โอเค โอ้จืดจาง โอ้ตาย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 200อัตราการจ่ายมันห่วยมากเลยนะเพื่อนนะ โอ้ เล่นเบ็ด40จ่ายที4 บาทเพื่อนนะ ซื้อเบ็ด 3,000 ได้กำไรเอ้ยไม่ใช่ได้กำไรได้กลับมา300เพื่อนดูมันโอ้โหชีวิตเรานะ เฮ้ยเพื่อนนะ โอ้โหของแท้ คูณ3แล้วไปอยู่โอเคมา สุดซอยดอกนี้ได้อยู่28นั้นเพื่อนนะแต่ก็ยังขาดทุนนะครับต้องบอกแบบนี้แต่ก็ยังขาดทุนนะครับนะ โอ้โหนะครับนะ 2,100 ถึงจะแตกนะครับนะแต่ก็ยังขาดทุนเราซื้อไปไม้ 4,000 นะครับนะ โอ้ยตายตายตาย หาคอมโบยากจัดจัดเลยเมื่อนะหาคอมโบยากจัดจัดเลยนะครับนะ วายก็ไปกระจุกกันด้านหลังนะ2,800 มา ให้มันรู้ดำรู้แดงรู้สี่รู้แปดกันไปนะครับนะโอเค อ่ะไป จัดมา ชุบชับ ไปต่อสิไป ไปต่อสิไป เกมแบบจ่ายซะน่าเบื่อนะเพื่อนนะจ่ายเบาโอ้โหดูมัน6บาท24บาทเมื่อนะ นี่ free spin นะเว้ย bet 40นะเว้ย นะดูมันจ่ายเมื่อโอ้โห มา กว่าจะเจอตัวคูณดีๆเมื่อกว่ามันจะเก็บนะครับนะโอ้ดอกนี้พอได้อยู่เลยมั้ง นะถ้าไม่ได้ดอกนี้ก็ไม่รู้จะได้ดอกไหนแล้วเพื่อนนะ เท่าไหร่ 2,600 อ่ะมาต่อไหม อ่ะพอได้อยู่เอามาลุ้นต่อเปลี่ยนเป็น K แถวที่หนึ่งก่อน K แถวที่หนึ่ง ได้แค่ A อีกนะเพื่อนนะโอเค 2,500 อ่ะมาเริ่มเห็นไม้หนักแล้วบ่นจนมีไม้หนักนะเพื่อนนะ นะครับนะ โอ้คูณ3ไม่แตกอีกเสียดายจุง4 สปินแล้วเมื่อนะขาดทุนทุกไม้ต้องบอกแบบนี้เว้ย โอ้โห โอ้ยจืดจาง เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะเพื่อนนะ10 โอ้โหซื้อทุกรอบขาดทุนทุกรอบเพื่อนนะเป็นท้อเมื่อชีวิตนะครับนะ ชีวิตติดเซ็ง ได้มา4 scatter ครับ4 scatter เป็น13เนาะรอบนี้13 free spin นะครับนะมาดูกัน ก็ยังไม่ได้เว้ยทำไมมันจ่ายเบาเหวงเลยวะเพื่อนนะสงสัยมากเลยนะ สงสัยมากเลย ทำไมจ่ายเบาเกินนะเพื่อนๆโอ้โห โอเค64 บาทเมื่อดูมันโอ้โห79 บาท โอเค ชุบฉับ โอเค โอ้โห เป็นท้อมากเลยเพื่อนนะเป็นเกมที่นั่งเล่นแล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะพูดเลยนะครับ โอ้โห จะแตกไหม ลงมาสินั่นแหละเพื่อนให้มันได้แบบนี้สิมา กว่ามึงจะแตกพี่นะครับมาพี่ผีนะพี่ผีเอวิสนะครับ โอ้โห กว่าจะคูณ3ได้เพื่อนนะชีวิตนะติดเซ็ง มอบตัวกันไปโอเคเอ้ยสุดซอยดอกนี้ สุดซอยดอกนี้เพื่อนนาไม่แย่เพื่อนไม่แย่นะครับน้ำต้องไม่แย่นะครับนะขึ้นมาเป็น 1,600 โอ้โห เอามาลุ้นกัน เป็นคูณ4นะนี่น่าจะเป็นไม้ที่ดีที่สุดของเราเลยนะครับนะเอาเหลือมาอีกเท่าไหร่วะ นะครับนะ ได้มาเหลือมา5สปินนะเพื่อนนะตอนนี้นะครับนะ ไปอยู่กันสักไกลเลยพี่ห่างไกลความเจริญมากเลยนะ1สปิน แตกสิไม่แตกดี โอเคเพื่อนถอยดีกว่านะครับนะ เหลือเท่าไหร่เหลือ 2,000 เนาะโอเค หมดไป 8,000 เพื่อนถอยดีกว่านะยอมเพื่อนนะหงุดหงิดจังเลยเกมนี้เพื่อนนะเกมมะเขืออะไรนะครับโอ้โห ก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับนะ Nolimit City เพื่อนนะเกมนี้ดีแค่ตอนเล่นครั้งแรกนะครับที่เหลือนะเพื่อนๆเฮียมากเลยโอเคเพนให้ไวไปรถจบที่ตอนนี้เท่าไหร่วะ 1:20 แล้วเพื่อนนะหลับฝันดีดีกว่านะเพื่อนนะโอเคนะไม่รอดอีกวันไป เดี๋ยวหาเกมใหม่เล่นแล้วกันนะเพื่อนนะโอเคไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
Lost and sound, sound, into the light now. Lost and sound, sound, into the light now. Lost and sound, sound, into the light now. Lost and